สวัสดีครับ ผมคุณครู Sunyaphong Permquamsuk เนาะนะครับ เป็นคุณครูที่สอนในรายวิชาไฟฟ้านะครับ ซึ่ง เป็น รายวิชาของ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปทุมธานีนะครับ ซึ่งเป็นเราได้ทำ MOU นะครับกับ วิทยาลัยเทคนิคธัญบุรีนะครับ นักเรียนที่ได้ เรียนในสาขานี้นะครับ ก็ จะสามารถ นะครับ จบการศึกษาโดยได้วุฒิการศึกษา2วุฒินะครับ คือ1นะครับได้วุฒิการศึกษา มัธยมศึกษาปีที่6นะครับของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปทุมธานี และก็จะได้วุฒินะครับปวชนะครับ หรือประกาศนียบัตรวิชาชีพนะครับของ วิทยาลัยเทคนิคธัญบุรีนะครับ ซึ่ง ทำให้นักเรียนสามารถที่จะ มีทางเลือกนะครับในการประกอบอาชีพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนต่อในระดับ ปริญญาตรีนะครับ หรือเป็นการเรียนต่อในสายปวส สายอาชีพ หรือ จะสามารถเข้าทำงานใน สถานประกอบการต่างๆได้นะครับ ซึ่ง วิชาที่ผมจะนำเสนอวันนี้นะครับ ก็เป็นรายวิชาหนึ่งนะครับใน วิชาทางด้านงานไฟฟ้านะครับ ก็คือวิชาเครื่องมือวัด ทางไฟฟ้าเบื้องต้นนะครับ วิชานี้มีความสำคัญยังไงนะครับ การเรียนในรายวิชาเครื่องมือวัดเนี่ย นะครับ เพื่อให้นักเรียนสามารถรู้นะครับ ว่ามีอุปกรณ์ ทางไฟฟ้านะครับ ที่ใช้ในการวัดค่าต่างๆได้ มีความสำคัญยังไงนะครับ ในงานไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ค่าต่างๆที่ใช้ในเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับ มันจะมีค่าเฉพาะตัวของมันเนาะ เครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละชนิดนะครับ ก็มีความสามารถในการใช้ ค่ากระแสไฟฟ้านะครับ พลังงานไฟฟ้าซึ่งแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีเครื่องมือในการวัด นะครับ อันที่จริงนะครับ เวลาที่เราใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยเราไม่เคยมาวัดตรงนี้เนาะแต่ในงานการประกอบ ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ซึ่งถ้านักเรียนที่เรียนสาขานี้ได้อยู่ในสถานประกอบการนะครับ ที่ มีการประกอบชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับ มีการ ประกอบเป็นชิ้นงานต่างๆขึ้นมาเนี่ยจะต้องมีการตรวจวัดค่าก่อนเนาะว่าได้ค่าตามที่กำหนดหรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในรายวิชานี้ ก็จะเป็นการสอนให้นักเรียนรู้จักเครื่องใช้ ในการวัดค่ากระแสไฟฟ้าต่างๆนะครับ มาดูกันเลยนะครับ จุดประสงค์ในการเรียนรู้ในรายวิชานี้คือ1นะครับเราสามารถที่จะบอก นะครับชนิดของเครื่องมือนะครับ ในการวัดทางไฟฟ้าได้ 2เราสามารถบอกความสำคัญนะครับของการวัดค่าพลังงานไฟฟ้านะครับ ค่ากระแสไฟฟ้าต่างๆได้นะครับ แล้วก็ สุดท้ายก็คือวิธีการเลือกใช้เครื่องมือวัดนะครับ ให้เหมาะสมกับการวัดในค่าต่างๆนะครับ มารู้จักเครื่องมือวัดทางไฟฟ้ากันเลยนะครับ เครื่องมือชนิดแรกเนาะเป็นเครื่องมือที่ใช้วัดค่าของกระแสไฟฟ้านะครับ หรือเราเรียกว่าแอมมิเตอร์เนาะซึ่งณปัจจุบันเนี่ยนะครับเราแอมมิเตอร์เนี่ย นะครับมักจะไม่ได้แยกอยู่เป็นเครื่องมือวัดโดดๆนะครับมันจะอยู่ใน เครื่องมือที่เรียกว่ามัลติมิเตอร์เนาะซึ่งมัลติมิเตอร์เนี่ยจะเป็นเครื่องมือที่รวม นะครับรวมการวัดค่าต่างไว้ในเครื่องเดียวนะครับแต่ในการสอน ในรายวิชานี้เบื้องต้นเนี่ยเราจะให้แยกออกมาแล้วให้มีการวัดในค่าต่างๆได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ในเรื่องการวัดค่ากระแสไฟฟ้าก่อนนะครับ ก็เราจะใช้เครื่องมือวัดที่เรียกแอมมิเตอร์แอมมิเตอร์มีสัญลักษณ์ก็คือ 1 จะมีตัว A นะครับ A ย่อมาจาก นะครับ ค่าของแอมแปร์เนาะเป็นค่าการวัดของกระแสไฟฟ้า ซึ่งนักวิทยาศาสตร์นะครับ ได้กำหนดค่าตัวนี้ในการวัดค่ากระแสไฟฟ้าไว้นะครับเครื่องมือวัดตัวต่อไปเป็นเครื่องมือที่ใช้วัดในการวัดค่าแรงดันไฟฟ้าเนาะซึ่งแรงดันไฟฟ้ามีความสำคัญนะครับ อย่างไฟบ้านของเราเนี่ยจะมีค่าแรงดันไฟฟ้าที่เข้ามานะครับในบ้านเรือนครัวเรือนนะครับอยู่ที่ 220 โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเครื่องมือวัดโวลต์มิเตอร์จะมีการวัดค่าแรงดันไฟฟ้าที่เข้ามาใน บ้านของเราหรือในอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆนะครับสัญลักษณ์ของโวลต์มิเตอร์ก็จะเป็นตัว V นะครับย่อมาจากโวลต์เนาะนะครับในการ หาค่าแรงดันนะครับ ไปนะครับเป็นวัตต์มิเตอร์เนาะวัตต์มิเตอร์เนี่ยนะครับจะเป็นการวัดเครื่องค่าของกำลังไฟฟ้าทำไมต้องมีวัตต์มิเตอร์นะครับ เราวัดค่ากำลังไฟฟ้าเพื่อนำมาคำนวณ นะครับนำมาคำนวณ หาค่าของ กำลังไฟฟ้าในการคิดค่ากระแสไฟฟ้านะครับ อันต่อไปเรียกว่ามัลติมิเตอร์เนาะอย่างที่ผมบอกไว้ในเริ่มต้นนะครับ มัลติมิเตอร์เนี่ยเป็นการวัดค่าของ กระแสไฟฟ้าก็ได้นะครับ แรงดันไฟฟ้าก็ได้ ความต้านทานทางไฟฟ้าก็ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในมัลติมิเตอร์ตัวเดียวนะสามารถวัดทุกอย่าง ซึ่งตัวนี้เป็นเครื่องมือสมัยใหม่เนาะซึ่งมัลติมิเตอร์จะมี 2 แบบนะครับ จะเป็นแบบ อนาล็อกเนาะที่เป็นตัวเข็มชี้นะครับ และอีกแบบนึงก็เป็นแบบมัลติมิเตอร์ที่เป็นดิจิตอลนะครับ มี 2 แบบนะครับ ต่อไปเป็นตัว power factor meter เนาะเป็นตัว วัด ตัวประกอบกำลังไฟฟ้าเนาะนะครับชนิด3เฟสนะครับ เพื่อใช้ในการคำนวณหาค่า error ต่างๆนะครับ ต่อไปเป็นตัว power factor meter เนาะเป็นตัว วัด lux meter เนาะอันนี้เป็นเครื่องมือทางไฟฟ้าอย่างหนึ่งเนาะแต่เป็นตัวที่ใช้วัด ค่าของความสว่างนะครับ ซึ่งในการเรียนวิชาไฟฟ้าเนี่ยก็จะมีในเรื่องการเรียนเรื่องความสว่างด้วยนะครับ ก็จะมีตัววัดที่เรียกว่า lux meter นะครับ ลักซ์มิเตอร์ตัวต่อไปเป็นเครื่องวัดที่เรียกว่าออสซิโลสโคปเนาะซึ่งไม่ค่อยมีการใช้นะครับแต่ว่าตัวนี้ค่อนข้างมีความสำคัญคือเราสามารถวัดคลื่นไฟฟ้าและค่าแรงดันไฟฟ้าได้เนาะแต่จะต้องมีการอ่านค่าในรูปคลื่นไซน์ได้เป็นด้วยนะครับอาจจะมีการอ่านสันคลื่นท้องคลื่นระหว่างกันก็จะรู้เรื่องความถี่ตัวนี้สามารถวัดความถี่ได้ด้วยนะครับวัดความกว้างของช่วงคลื่นได้ทำให้เรารู้ว่าคลื่นที่ส่งมาในกระแสไฟฟ้าเนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะครับมาใช้ในการคำนวณเพื่อหาค่าที่เหมาะสมกับเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดนั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับอย่างที่ผมได้กล่าวมาเนาะเครื่องมือวัดทางไฟฟ้าเนี่ยก็จะมีบทบาทเฉพาะตัวนะครับในการที่จะใช้วัดค่ากระแสก็ได้แรงดันนะครับกำลังไฟฟ้าต่างๆได้ซึ่ง เราจำเป็นต้องเรียนนะครับเพื่อ ให้ผู้ที่เรียนในสายการศึกษาเนี่ยสามารถนำเครื่องมือพวกนี้ไปใช้ ในการประกอบอาชีพในอนาคตได้นะครับเช่นถ้าเขาไปเป็นผู้รับเหมานะครับ เดินระบบไฟฟ้าเนี่ยถ้าเขาไม่มีเครื่องมือพวกนี้เขาจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่า ส่วนประกอบต่างๆที่เขาประกอบในการเดินสายเดินอะไรพวกนี้นะครับ มันมีค่าที่ถูกต้องหรือไม่ นะครับถ้าไม่ถูกต้องนะครับก็จะเกิดความเสียหายต่อเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าด้านอื่นๆเนาะนะครับเพราะฉะนั้นการเรียนเรื่องของเครื่องมือวัดเนี่ยเป็นพื้นฐานสำคัญนะครับในการเรียน วิชาไฟฟ้านะครับ ในท้ายการนำเสนอตอนนี้นะครับผมก็มี QR code นะครับ ให้นักเรียนนะครับได้ไปสแกนเนาะในอุปกรณ์สื่อสารของตัวเองนะครับเพื่อ ทำแบบทดสอบนะครับหลังจากการเรียนรู้เนาะในเรื่องของวิชาเครื่องมือวัด ทางไฟฟ้าเบื้องต้นนะครับ เพื่อให้ นักเรียน ได้แสดงถึงความเข้าใจเบื้องต้นในการเรียนนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ ฝาก นะครับนักเรียนนะครับได้ทบทวน นะครับบทเรียนที่ได้เรียนไปนะครับ ก็ เจอกันต่อนะครับในคลิปถัดไปนะครับซึ่งจะเป็นการเรียนใน รายวิชาไฟฟ้าในหัวข้ออื่นนะครับขอบคุณครับ สุดท้ายนี้นะ